นิสิตภาคปกติค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์สอบถามนะคะ ความคิดเห็นเกี่ยวกับการแต่งกายในมหาวิทยาลัยค่ะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับการแต่งกายในมหาวิทยาลัย
ค่ะ การแต่งกายในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือแบบเป็นคนแต่งตัวเรียบร้อยอยู่แล้ว การแต่งกายเรียบร้อยอะก็คือจะทำให้เราแบบให้มันมีความให้เกียรติสถานที่ในการที่เรามาเรียนนะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้ที่ดีสำหรับรุ่นน้องๆ
วิธีแก้ไขที่ดีที่สุด คือการสนับสนุนให้นักศึกษาที่แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ได้รับการยกย่อง และได้คัดเลือกให้ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ ร่วมทำกิจกรรมต่างๆของทางมหาลัย ในชุดเครื่องแบบนักศึกษาที่ถูกระเบียบ อย่างน้อยจะได้กระตุ้นเตือนความคิด หรือปรับเปลี่ยนทัศนคติการแต่งกายให้ถูกระเบียบเหมาะสมกับตนเองและสังคมได้
ตอนนี้ค่ะเราจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาภาคพิเศษนะคะ เกี่ยวกับความคิดเห็นในการแต่งกายในมหาวิทยาลัยค่ะ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับตอนนี้นะคะการแต่งกายของนักศึกษาภาคพิเศษนะคะก็ยังถือว่ายังไม่เหมาะสมพอนะคะอย่างเช่นผู้หญิงบางคนก็จะใส่กระโปรงที่สั้นเกินไปใส่เสื้อที่รัดเกินไปอย่างงี้นะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะมีเห็นใส่รองเท้าแตะมาบ้างนะคะก็อยากให้แต่งกายให้เรียบร้อยหน่อยเช่นใส่เป็นกางเกงยีนส์ก็ได้ใส่เป็นเสื้อโปโลคอปกงี้ก็ได้อะค่ะแล้วก็รองเท้าก็อยากให้เป็น court shoe หรือไม่ก็ผ้าใบ
ปัจจุบันเรื่องเครื่องแต่งกายของวัยรุ่นวัยเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องแบบนักศึกษาหญิงและชายในระดับอุดมศึกษาตามสถาบันต่างๆ กำลังกลายเป็นสิ่งที่สังคมไทยเริ่มวิตกกังวล พฤติกรรมการแต่งกายแบบร่อแหลม ชอบสวมเสื้อรัดรูป กระโปรงสั้นผ่าสูง และสวมรองเท้าแตะ ซึ่งมองดูเป็นแฟชั่นไม่เหมาะสม อาจก่อให้เกิดอันตรายถึงการถูกล่อลวงข่มขืน
ก็สำหรับการแต่งกายของนิสิตนักศึกษานะครับ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ก็เริ่มตั้งแต่ในส่วนของนิสิตซึ่งเป็นนักศึกษาภาคปกตินะครับ เริ่มตั้งแต่ที่บริเวณศีรษะนะครับ ทรงผมนะครับก็ไม่ควรทำสีผมนะครับ ไม่ย้อมสีผมก็ควรจะเป็นสีธรรมชาตินะครับ ที่มีมาแต่กำเนิดนะครับ สำหรับนักศึกษาภาคพิเศษนะครับ ก็ควรจะแต่งกายด้วยชุดสุภาพนะครับ เช่นเครื่องแบบที่ตนเองทำงานอยู่นะครับ
การปรับปรุงแก้ไขด้านการแต่งกายของวัยรุ่นนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากพอสมควร เพราะมักจะถือเป็นสิทธิส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นควรที่จะปลูกฝังค่านิยมการแต่งกายให้กับวัยรุ่นเสียใหม่